สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับ กับผลงาน วันที่ 6 ครับวันนี้ล่วงเลยมาถึงวันที่ 6 ครับกับทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับ กับทีมงานทีม 2 ของเราครับกับอาจารย์ปอนอันนี้อาจารย์ปอนครับอยู่ข้างล่าง เมื่อวานเจอฝนถล่มครับผมเนาะ ก็ฝนหนักหน้าดูแต่ไม่มีน้ำเลยครับ ก็เลยมาอัปเดตหน้างานวันนี้ครับ เมื่อกี้เพิ่งไปปักแปลงของห้วยสำราญมาครับ วันนี้เลยได้มา เพิ่งมาหาน้องๆครับทีมงาน กลุ่ม โซนหรือว่าทีมงาน ทีม2ของเราครับอาจารย์ปอนแล้วก็ อาจารย์ณครับ นี่ฮะครับผม ขนาดฝนมายังไม่มีปัญหานี่ครับ ให้ดูฝีมือเจ้าคูโบต้ายู5ของเราครับแต่งคัน อาจารย์ณนี่คือเอาเสลี่ยมเลยผมเอาแบบเนียนกริบครับนี่ฮะสวยงามเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วครับ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว ตรงนี้ก็จะแต่งคันนี่ฮะแต่งตามเรียบร้อยให้คือให้จบทีเดียวไปเลยครับผมเนาะ แต่งให้สะอาดสะอาดเลยนะฮะดูรีดครับเนียนกริบครับผม สวยงามครับผมเนาะ วันนี้น่าจะจบตรงนี้แหละครับเกียริ่งพรุ่งนี้น่าจะได้ขุดคลองไส้ไก่ครับเพราะว่า ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงไม่มีปัญหาครับผมเนาะ พรุ่งนี้ขุดคลองไส้ไก่ก็น่าจะจบแบบสวยงามแล้วก็ย้ายช่วงบ่ายๆครับผม ว่าคลองไส้ไก่ไม่ได้ขุดยากครับ การยากก็อยู่ที่บ่อครับผมความยากในทำงานนี่คืออยู่ที่บ่อมันมีตะพักมีชั้นมีเบิร์มเยอะ แล้วก็ลงแล้วต้องทอยดิน การขุดคลองไส้ไก่คือขุดแล้ว ดึงขึ้นมาแปะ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 เป็นคันไปเรื่อยๆครับไม่มีปัญหาครับ ไม่ยากครับผมเนาะ ก็ให้ดูความยากง่ายแล้วก็อัปเดตหน้างานของเรากับวันที่ 6 ครับกับทีมงานสวนขุดโคกหนองนาทีม 2 ของเราครับนี่ฮะ ไม่มีปัญหาครับกับฝีมือของอาจารย์ปอนฝีมือจริงๆครับเนียบกริบเลยครับนี่ฮะโยนดินขึ้นไป ปัญหาของมันก็คือนี่ฮะปัญหาของหน้างานของเราคือตอนนี้คือปัญหาว่าบ่อลึกนิดๆแล้วก็มี3พักครับ1 2 3พักที่3คือ1เมตรครับ แต่ของเราน่าจะไม่ใช่ครับเพราะว่าไม่พักที่2เราลึกไปแล้วฮะเราก็เลยเอาแค่อีกประมาณสัก50เซน60เซนครับก็ถึงพักที่3ครับผมเนาะ นี่ฮะ อาจารย์นักเคลียริ่งข้างบนครับ ได้ประโยชน์มากๆครับกับเก้าคูโบต้า U55 ครับผมเนาะครับเพราะว่ามันไม่หนักมากน้ำหนักแค่5ตัน5ก็ขึ้นเหยียบบนคันนี่สบายๆแต่งแล้วสวยงามออกรูปออกมาสวยงามกริบครับเนียนกริบครับดูค่ะดูเนียนความเนียนความสะอาดของน้องทำงานมาในทีมงานของสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับ นะฮะ เริ่มเข้ารูปเข้ารอยแล้วครับรูปร่างเริ่มสวยงามแล้วครับ ก็จะมีการทอยดินปรับหน้าดิน clearing แป๊บเดียวครับเพราะว่าถ้าคันใหญ่ขึ้นไป clearing นี่ก็จะไม่นานครับแป๊บเดียวก็จะจบแล้วครับ เมื่อวานอุปสรรคของเราคือตอนนี้คือฝนตกครับเมื่อคืนตกหนักซะด้วยครับเนาะก็ทำให้ดินแฉะๆนิดๆครับ ตรงนี้น้องก็ยังไม่รู้ว่าเราต้อง ดึงคลองไส้ไก่ก็เลย มารีดซะเนียนเลยครับเนาะ ตรงนี้เป็นคลองไส้ไก่ออก จริงๆไม่ต้องรีดครับเพราะตรงนี้ต้องเปิดคลองไส้ไก่ครับตรงนี้ แต่ไม่เป็นไรครับรีดไว้ก่อนชัวร์กว่าครับ คลองไส้ไก่จะออกไปนี่ครับผมออกจากมุมนี้นะครับ ออกจากตรงนี้ไปครับ ยาวไปนู่นครับผม แล้วก็มีเข้าตรงนั้นนิดหน่อยครับผม พรุ่งนี้ก็น่าจะจบแบบไม่มีปัญหาครับจบแบบสบายๆเนาะไม่มีปัญหาแล้วครับเป็นเรื่องปกติของการทำงานครับปัญหาอุปสรรคของเราเกิดขึ้นทุกที่ครับเนาะทุกแปลงครับ แปลงนั้นจะเป็นอย่างนี้แปลงนี้เป็นยังไงครับอย่างตอนเช้านี้เราไปทำอยู่ที่ สองชั้นครับ ไปขุดมันมีสองบ่อครับผมขุดอีกบ่อหนึ่งคือขุดไม่ได้เลยครับผมเพราะว่าดินถล่มครับผมเป็นดินสมองครับขุดไปต่อไม่ได้ครับ ก็ต้องย้ายบ่อครับย้ายขุดบ่อใหญ่ไป แต่ดูตรงนี้ครับผมเนี่ยครับ ตรงนี้ก็คือปัญหาการโยนดินครับ ปัญหาแต่ละที่ไม่เหมือนกันครับผมเนาะ ก็ดินก็เหลือไม่เยอะแล้วครับมวลดินก็เหลือไม่เยอะมากแล้วแต่ว่ามันจะขุดยากตรงที่มันลึกเนี่ยครับผมนะ นี่ฮะ กับเจ้า XCMG XE 215C ครับกับจานปอนโพ12ครับ สะอาดสะอ้านมากครับ สวยงามเนียนกริบเลยครับโอ้โห นี่ให้ดูตรงนี้ฮะ ให้ดูการแต่งคันแต่ง slope ของเจ้าคูโบต้า U5 ครับได้ประโยชน์อย่างยิ่งครับเนี่ย สวยงามแต่งเป็นตุ้มเป็นนุ่ม slope ครับ ส่วนนี้จะเป็นหน้าเป็นตาให้กับ ทีมงานของเราอีกแรงหนึ่งครับผมนะกับฝีมือของเรา ฝีมือการควบคุมงานฝีมือการ control ร่วมกันกับทีมงาน สวัสดิ์โคกหนองนาครับเนาะ ทุกคนมีส่วนร่วมทั้งหมดครับกับการทำงาน ของทีมงานของเราครับ ทีมงานเรามืออาชีพครับผมเนาะทำงานเรา ต้องมีคำว่าสวยงามแล้วก็ได้คุณภาพด้วยครับ แล้วก็กลุ่มเป้าหมายหรือผู้ที่เข้าร่วมโครงการชื่นชอบเราก็ดีใจครับผมเนาะ ทำให้เขาดีใจให้เขาภูมิใจกับงานที่ออกมา เราก็ได้ทำงานต่อแน่ๆครับ ไปฮะมาอัปเดตหน้างานของเราดูความสวยงาม จริงๆก็ยังไม่อยากให้ฝนตกครับมันจะพังถล่มมันก็จะความสวยงามก็จะหายไปหน่อยนะครับเนาะ เพราะดินมันจะพังแต่ตรงนี้ ถ้าเป็นดินกรวดก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ นี่ครับผม ให้ดูพื้นที่ข้างๆครับดินมันยังนุ่มเลยครับผมนี่ ให้ดูการทำงานของเราไปเรื่อยๆครับ พรุ่งนี้น่าจะได้ย้ายไปกับพิกัดที่บ้านตาเป้าครับตำบลห้วยสำราญ อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับอยู่ใกล้ๆประมาณ 5-6 กิโลครับก็คือวิ่งไปดูทางเรียบร้อยครับผมว่าเส้นทางการวิ่งประมาณไหนเราไปดูเรียบร้อยแล้ววิ่งไม่น่าจะย้ายยากมากครับพรุ่งนี้แป๊บเดียวก็จบแล้วครับ ก็ให้น้องๆทำให้เคลียร์พรุ่งนี้ตอนบ่ายเสร็จก็ น่าจะเป็นเมื่อรืนครับที่ได้ลงขุดครับน่าจะได้ย้ายพรุ่งนี้ แล้วก็เมื่อรืนก็ได้ทำการขุดตอนเช้าครับเนาะ จะได้แจ้งเจ้าของแปลงเพราะว่าเรา ได้เริ่มขุดวันไหนเขาจะได้เส้นเจ้าที่เจ้าทางครับเจ้าปู่เจ้าตาพื้นที่บอกกล่าวในการขุดโคกหนองนาครับปรับพื้นที่นาให้เป็นโคกมีหนองมีนาครับเนาะเป็น รูปแบบของโคกหนองนาทฤษฎีใหม่ครับผมเนาะโคกหนองนาโมเดลครับผม นี่ ความยากความง่ายมีหมดครับ ทำโคกหนองนาเป็นเรื่องที่ยากมากครับผมต้องเอาใจใส่เรื่องรายละเอียดจริงๆครับแล้วก็งานที่จะออกมามันต้อง ได้มาตรฐานจริงๆครับผมเนาะทำออกมาแล้วสวยงามทำแบบลวกๆไม่น่าทำครับ เพราะทำออกมาแล้วบางคนก็เขาไม่ได้ใส่ใจเรื่องการรายละเอียดเก็บรายละเอียดความสวยงาม เพราะทำอย่างนั้นเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะเขามีงานอย่างอื่นทำแต่เราก็คือมุ่งเน้นในเรื่องการทำโคกหนองนาครับ ก็เลยอยากให้ออกมาดีที่สุดครับมุ่งเน้นในการทำโคกหนองนาอยากให้ออกมาดีที่สุดเรื่องของ รูปแบบเรื่องของการใช้ประโยชน์ใช้สอยให้ได้จริงๆครับผมกับโคกหนองนาของเรา ตรงนี้พอปั้นขึ้นมาตรงนี้จะขุดคลองไส้ไก่ขึ้นมาบริบทพื้นที่ตรงนี้จะสวยงามจริงๆครับผมว่าจะสวยงามแน่นอนครับ ก็อย่าให้พึ่งฝนตกก่อนนะอย่าพึ่งตกครับสักวันเนี้ยพรุ่งนี้อย่าพึ่งตกก็ได้เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปครับ พอเคลียริ่งตรงนี้ลงมาเนี่ยคือมันจะสวยงามเลยแหละครับผมเนาะเพราะดินมันจะเสมอกันหมดในแนวเดียวกัน มันก็จะสวยงามตรงนี้ครับ เจ้าคูโบต้ายู5ก็ได้ประโยชน์อย่างยิ่งครับกับคน control เป็นเนาะ พอรีดคันรีดอะไรไปมันก็จะดูสวยงามครับ เพราะว่าต้อง ประโยชน์ใช้สอยได้ด้วยครับแล้วก็จัดองค์ประกอบอัดองค์ประกอบของสระของคลองของหนองของนาให้อยู่เป็นสัดส่วนครับตามแบบตามที่ท่านช่างออกแบบมาให้เราแล้วก็มันจะดูสวยงามครับ เราต้องรีดครับผมเนาะถ้าไม่รีดก็คือไม่รีดก็ได้ครับแต่ว่า มันก็ไม่ถูกตาแหละครับเนาะมันก็ไม่เข้าตาคณะกรรมการหรือไม่เข้าตา กลุ่มเป้าหมายครับเนาะ เรารีดแล้วถ้าฝนมันหรือว่าเกิดจาก พายุฝนหรือว่าเกิดจาก เหตุ ที่ว่าเกิดจากธรรมชาติครับเนาะมันก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่ว่า ก่อนที่มันจะถึงนั้นเราก็ทำให้สวยงามก่อนให้เจ้าของเพลงท่านชื่นชอบครับเนาะ ทำออกมาแล้วทุกคนชื่นชอบแล้วเราก็ดีใจครับผมเนาะ มวลดินตรงนี้เหลือไม่ค่อยเยอะแล้วครับเพราะว่าจะเป็นการดึง slope ขึ้นนะฮะไม่ค่อยเยอะแล้วครับ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังครับอัปเดตหน้างานของเราให้เพื่อนๆพี่น้องที่ชม YouTube ของเราได้ชมกันครับเนาะ ก็เสร็จจากบ่อนี้ก็ว่าจะไป ดูอีกบ่อหนึ่งครับที่สองชั้นครับ ไปอัปเดตหน้างานฝั่งนั้นแล้วครับ ไปดูน้องๆทำงานครับ เพราะว่าน้องเปิดบ่อแรกชั้นแรก กลัวเจอมีปัญหาเรื่องดินครับผมเนาะ จะได้ไปกลับไปดูอีกรอบหนึ่งครับผม ก็ฝากผลงานเราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องของเราด้วยนะครับเนาะ ทีมงานสารขุดโคกหนองนาครับ รับปรึกษาหารือเรื่องโคกหนองนาครับ ยินดีให้คำปรึกษาฟรีครับผมเนาะ ให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ ความสวยงามของเราครับเนาะ ช้าแต่ชัวร์ครับผมเนาะ บางทีทำเร็วก็เราได้กำไรเยอะจริงอยู่ครับ แต่ว่าถ้ามันไม่สวยขึ้นมาก็มีผลกับเราเลยครับเนาะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ